เอ่อ ไอออนที่มีประจุบวกสองเกิดได้ง่ายที่สุดจากธาตุที่มีเลขอะตอมเท่าใด เอ่อ ไอออนที่มีประจุบวกสองนะคะ จะเกิดกับธาตุโลหะค่ะ เพราะว่าธาตุโลหะเนี่ยไม่ชอบอิเล็กตรอนก็เลยต้องมีการจ่ายอิเล็กตรอนนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาดูพิจารณาเลขอะตอมที่โจทย์ให้มานะคะ เอ่อ เลขอะตอมสี่เนี่ยเป็นเลขเลขอะตอมของธาตุ แบริเลียมค่ะ ในเป็นธาตุของแบริเลียมนะคะ ธาตุแบริเลียมเนี่ยอยู่หมู่สองค่ะ หมู่สองนะคะมีการสูญเสียอิเล็กตรอนไปสองตัวค่ะ ก็จะกลายเป็นแบริเลียมสองบวกค่ะ ต่อมานะคะ เลขอะตอมสิบเอ็ดนะคะ ก็คือเลขอะตอมของธาตุโซเดียมค่ะ โซเดียมนะคะอยู่หมู่หนึ่งค่ะ มีการสูญเสียอิเล็กตรอนไปเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะตัดไปได้เลยค่ะ เพราะว่าในโจทย์เนี่ยต้องการไอออนที่มีประจุบวกสองค่ะ ต่อมานะคะเลขอะตอมสิบสองค่ะ เลขอะตอมสิบสองนะคะ เป็นเลขอะตอมของธาตุแมกนีเซียมค่ะ แมกนีเซียมนะคะอยู่หมู่ที่อยู่หมู่ที่สองนะคะ มีการสูญเสียอิเล็กตรอนเนี่ยไปสองตัวค่ะ ต่อมานะคะเลขเลขอะตอมยี่สิบค่ะ เป็นเลขอะตอมของธาตุแคลเซียมค่ะ แคลเซียมนะคะอยู่หมู่ที่สอง เอ่อ มีการสูญเสียอิเล็กตรอนนะคะไปทั้งหมดสองตัวค่ะ เรานะคะจะตอบข้อที่ข้อที่สามค่ะ เป็นแมกนีเซียมนะคะ เพราะว่าจะสังเกตได้ว่ามีตั้งสามตัวนะคะ เป็นตัวแบริเลียม แล้วก็แมกนีเซียม แล้วก็แคลเซียมนะคะ ที่มีประจุสองบวกค่ะ ก็คือเราใช้ เอ่อ เป็นแมกนีเซียมเนี่ยจะเกิดได้ง่ายสุดนะคะ เพราะว่าแมกนีเซียมเนี่ยมีขนาด มีขนาด เอ่อ มีขนาดเล็กกว่า มีขนาดเล็กกว่า แล้วก็ไอ ไอออนไนซ์นะคะ ต่ำกว่าแคลเซียมมากเลยค่ะ เอ่อ คืออะตอมเล็กเนี่ยมีการ มีการดึงดูดอิเล็กตรอนได้มากกว่านะคะ ดังนั้นก็เลยตอบสามค่ะ เอ่อ ธาตุ X นะคะที่มีเลขเลขอะตอมเท่ากับ สามสิบสาม แล้วก็เลขมวลเท่ากับ เจ็ดสิบห้า ค่ะ มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนกี่ตัวและจัดอยู่ในธาตุพวกใดค่ะ เอ่อ ธาตุ X ที่มีมวล เจ็ดสิบห้า แล้วก็มีเลขอะตอม สามสิบสาม นะคะ มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ สอง แปด สิบแปด ห้า นะคะ ดังนั้นธาตุ X เนี่ยก็คืออยู่ในหมู่ที่ ห้า คาบที่ สี่ นะคะ หมู่ที่ ห้า คาบที่ สี่ เนี่ยก็คือธาตุอาร์เซนิกค่ะ ก็คือสารหนูนะคะ ซึ่งเป็นสารหนูเนี่ยเป็นธาตุกึ่งโลหะค่ะ เวเลนซ์อิเล็กตรอนนะคะก็จะเท่ากับ ห้า ค่ะ ก็คืออิเล็กตรอนชั้นนอกสุดค่ะ เวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ ห้า นะคะ เป็นธาตุกึ่งโลหะค่ะ ดังนั้นนะคะก็จะตอบข้อ สาม ค่ะ